ลาบสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ อี พี สี่กับการเล่นรถไฟ
ครับไฟ
แต่หมดเปลี่ยนแล้ว
แต่หมดเปลี่ยนละ
ชิง
อ่ะ
จึงโคโดเคนเดสตูบิได้
ไม่ได้
ด่าแม่ตัวเองทำไมอ่ะหืม
เกมกูแหลกอ่ะ
เกมผมไม่แหลกเลยนะโทรศัพท์โคตรทนเลยอะโทรศัพท์ทนนะ เนี่ยตัวตัวตัวในของผมของผมไม่มีความกระตุกไม่มีความอะไรเลยอะ
โคตรกากอ่ะมีแม่งแหลกอ่ะเห็นไหมไม่ได้ความดีความโชคมาของเชื่อเลย แต่ว่า
เนี่ย
เออในแม่งก็
ไหนไหนของนาย
แม่มันมันมันจะค้างนิดนึงเนี่ยมันกระตุก
เรื่องโคนมกินเนี่ยเจสตูบีได้
นี่คือ อี พี สอง
ของผม อี พี สี่เนี่ย
โอ้ อี พี สี่
ขนาดเป็นระบบคนดูยังมีเยอะ โอ้ นายอะ
ครับกูพัซเซิล
อะไรปัสเซอร์อะไร
พัซเซิลคืออันนี้แหละ
ตรงนั้นมีมหาเยอะตรงนั้นอ่ะต้องต้องทำอย่างเงี้ยต้องอยู่แบบนี้ถึงสามารถเบาๆได้ เฮ้ยชิด
ทำไมอ่ะ
อยู่แบบเนี้ยชึบอยู่แบบที่เดินเลยอ่ะ โอเคมา
เออ
หยุด
เออ โอเค
โอ้ยอย่างนั้นแหละไม่แตกด้วยอ่ะ
เกมกูปัญหาที่เกมกูบั๊กเลยเอ้ยเกมกู
ที่คือโตมันเชียนดิสโกไม่ได้ อามูอูผมขำมันอามูอูสนี้มากเลยผมวางผิดเนี่ย อามูอูไปหนึ่งหนึ่งกันลูกตา <laughs> โจยไก่บิดิเกาดูซิดิกิมิบิดิเค เอามาอันนี้หน้าตาตลกมากเลยเนี่ยเอามาผู้หญิง
ตัวนี้ไม่กระตุก
โอ้ยคัน เอออันนี้คือบ้านสุดหรูที่ผมสร้างมาห้าสิบล้านปี
โอ้โหเทเนชัส ใครดูว่าตื้อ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  ตื้อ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 
ผมไอ้อันนี้ผมวางครบแล้วผมผมสำรวจเรียบร้อยแล้ว ลงใต้น้ำอีกแล้วใต้น้ำโคตรสวยเลยว่ะ
น้ำ ไปทำต่อไหม
เออ
อี พี ห้า
ผมต้องตัดของเขาให้ไว้ให้หมดแล้วก็ทำเป็น
เอา เอา
อะไร เอาอะไรเออผมผมผมยังไม่ได้เปิดไฟเลยว่ะ วู้
จบแล้วโคตรกากเลยทีนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วย
จบแล้ว
ที เอ็น ที ก่อน
ที่แกว่ายังไงวะ แกว่ายังไง
อ้าวใช้ ที เอ็น ที โอเคที่นี้ประมาณนี้ครับพบกันใหม่ที่หน้าครับ